นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ไม่ใช่ใช่ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่ ของการ เข้า คอร์สปฏิบัติธรรมะนะ เห็นได้ว่าการเวลา มันล่วงไป รวดเร็วมากกัน ที่จะ นักปราชญ์ก็จะตรัสว่าการเวลานั้นก็กลืนสรรพสัตว์ พร้อมกับตัวการเวลาเอง คำว่าพร้อมกับการเวลาเองเช่นเวลาที่เราเริ่มต้น แปดนาฬิกา ตอนนี้ก็มาแปดนาฬิกา เก้านาทีแล้วสิบนาทีแล้วอย่างนี้เป็นต้น แปดนาฬิกามันก็ถูกกลืนไปแล้ว นั่นสรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพสัตว์เนี่ยมาทั้งมนุษย์ ก็ได้ สัตว์เดรัจฉาน หรือว่า ภูมิของเทวดาของพรหม ทุกดวงจิตแต่ในทุกภูมิ ก็ถูกการเวลานี่มันเกินกินเหมือนกัน เป็นมนุษย์เวลามันก็น้อยลงไป สัตว์ก็น้อยลงไปเทวดาเสวยบุญมากอายุยืนยาว แต่ละวันมันก็น้อยลงไปพระพรหม ยิ่งจะมีอายุมาก นะเป็นหลายๆล้านปี แต่อายุก็หมดไปทุกวันเหมือนกัน แต่หมดไปแบบ มีความสุข แต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์นรกนั่นก็ ทุกข์ทรมานแค่วันเดียวมันก็นานมาก แต่อย่างไรก็ตามมันก็หมดไปเหมือนกัน นี่ว่าการเวลามันเกินสรรพสัตว์ในตัวการเวลาเอง คราวนี้ถ้าเราจะมาเอาประโยชน์พิจารณาก็ไม่ประมาท นางโอวาทพระพุทธเจ้า ท่านแสดงธรรมก่อนปรินิพพานว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิด ภิกษุทั้งหลายก็พูดว่าแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ตั้งเป็นพระ นะเป็นภิกษุณีเป็นแม่ชีเป็นโยมก็ได้ ถ้าเห็นภัย ในวัฏสงสารก็เรียกว่าเป็น ภิกษุกัน มีความหมายลึกซึ้ง ถ้าพูดถึงธรรมะ อย่างพวกเรามาปฏิบัติเนี่ยเราก็เห็นภัย ในวัฏสงสารว่าเรากำลังถูกกาลเวลามันกลืนกินไป ทุกวัน อย่างอาตมาก็เป็นนี้ก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี เริ่มต้นชีวิตขึ้นมา เราก็มีครบรอบวันเกิดมาเจ็ดสิบเอ็ดครั้งจะถึงเร็วๆนี้ แต่ว่า ไอ้ที่เหลือมันก็เหลือน้อยลงแล้วเห็นไหม แต่ว่าไอ้ที่จะดีใจก็เออมันยังมีชีวิตอยู่ อืมและโยมพระเณรก็จะมาแสดงมุทิตาจิต ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ยืนยาวมาได้ ก็ยังขอบคุณกับสังขารมันจึงให้เราโอกาสสร้างความดี แต่ว่าไอ้เวลาที่เหลืออยู่ นะเราก็จะหนีไม่พ้นที่มันจะต้องค่อยๆหมดไป พูดเป็นธรรมะก็เป็นอย่างนี้ นี่ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้เสมอ ก็เรียกว่าเป็น มรณานุสติ มันก่อนเราได้สนทนาธรรมกันแล้วก็มีพระสงฆ์ก็มาสนทนาว่า จิตใจของเขาล่องลอยอยู่เสมอ ไม่เคยอยู่นะคิดไปหลายเรื่องหลายราว นะ ก็เลยบอกลองพิจารณาดูซิว่า ใช้ เมื่อชีวิตเรามันจะต้องตายเนี่ยมันจะต้องล่องลอยไปไหนไหม เพราะว่าเมื่อมีความโลภความโกรธความหลงที่มันรุนแรงเนี่ย นะ เราจะคิดข้อกรรมฐานอะไรก็ไม่ได้ มีความโกรธมากๆใช้เมตตาก็เอาไม่อยู่ เออ มีความโลภมากๆก็เหมือนกัน เราพิจารณาไม่ได้ทำยังไง <coughs> ไป เราก็จะคิดว่าเราจะต้องตาย มันจะโกรธไหม ถ้าตายตอนนี้ เราโกรธเราคิดพยาบาทปองร้ายอยู่เดี๋ยวนี้ เราก็เชื่อเรื่องกรรมว่ามันจะต้องไปไม่ดี นะสุขทุกขติ ไม่สบาย ทุกขติจะมีอะไรสัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกายนรกภูมิอย่างเงี้ย นะ เราก็รู้แล้วว่ามันไม่ดีแน่นอนนะถ้าตายไปตอนที่มันมีความโกรธ ไฟ นรกมันเผาในใจอยู่เนี่ยเพราะว่าอะไรบาปเกิดที่ใจบุญเกิดที่ใจ ขณะใจเรามันทุกข์ร้อนดิ้นรนมันก็เป็นบาปแล้วก็เป็นนรกแล้ว ใจที่มันอิ่มใจสุขใจเบิกบานใจเป็นใจสวรรค์แล้ว มันอยู่ที่ใจเนี่ย ใจที่ นิ่งสงบนิ่ง มีปิติสุขเป็นอารมณ์ ไม่มีความคิดอะไรก็ใจเป็นพรหมแล้ว อุเบกขา ในใจที่เห็นสรรพสิ่งเป็นความว่างใจก็เป็นนิพพานแหละ อยู่ในใจเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มันไม่คงที่ นะอารมณ์ที่เรารับมาตาเห็นรูปหูฟังเสียงอายตนะที่สัมผัสกันเนี่ยแหละ ภายในภายนอกเนี่ย บางทีเขาอธิบายไปหลายอย่าง อายตนะสิบสองธาตุสิบแปดก็อันเดียวกันนี่แหละ นะ เป็นอันเดียวกันนะให้เห็นว่ามัน ความรู้สึกเราเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ตอนที่อายตนะกระทบกัน ตรงนี้ต้องระวังเพราะกิเลสมันจะเกิดตรงนี้ เมื่อกิเลสเกิดทุกข์ก็เกิดตรงนี้ นั่นเองอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เราก็ต้องมาระวังดูว่าเออ เรานี่สติพอไหม เรากำลังโกรธอยู่นี่ เออถ้ามันไม่หมดตายไปเดี๋ยวนี้มันจะมันลงอบายภูมินะ ลงไปจริงๆเลยนะแต่ตอนนี้มันยังพอแก้ไขได้ เราก็คิดถึงความตาย ในชีวิตนี้ไม่แน่นอนอย่างความตายมันของแน่นอน เราต้องตายแน่ที่สุดของชีวิตนี้คือความตาย ปรงใจว่ามันต้องตายจิตมันก็สงบขึ้นมาได้ นะกายเบาจิตเบา เข้าใจธรรมะ มันมันใกล้แล้ว นี่ <coughs> เป็นกรรมฐานที่ ทำให้ใจของเรานั้นมัน สงบได้ไงสำหรับคนที่หลงอยู่ หลงอย่างมากในทุกๆเรื่องเลยแหละ ซึ่งกรรมฐานอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ทำได้เด็กๆเขาก็ทำได้นะ เด็กๆในสมัย พุทธกาลท่านกุมารีน้อยเป็นพระโสดาบันนั่นแหละเห็นไหม พิจารณาพระพุทธเจ้าที่เรื่องมรณานุสติ การระลึกถึงความตายเด็กน้อยคนนี้พิจารณา อยู่เสมอเป็นธรรมะ อันนี้บารมีจะได้พระโสดาบันแหละ พระพุทธเจ้าเสด็จไปไม่โปรดละเพราะอยู่ในข่ายพุทธญาณ องค์ไปเทศนาสอนประชาชนอยู่แล้วพระองค์ก็ทรงนิ่ง เมื่อพระองค์ทรงนิ่งไม่พูดอะไรเลยประชาชนทั้งหลายก็ไม่มีใครจะกล้าพูดอะไรละนิ่งไปหมด จนกุมารีน้อยนี่ก็เดินทางมา จะไปส่งอาหารให้กับ คุณพ่อที่อยู่โรงทอผ้า เมื่อกุมารีน้อยนี่ก็คิดว่า กว่าที่จะได้พบพระพุทธเจ้าเนี่ยมันยากมากนะ ก็เลยเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อน ไปแวะซะก่อน พระพุทธเจ้าก็รออยู่แล้วนะก็เลยถามว่า กุมารีน้อย เธอนั้นมาจากไหน กุมารีน้อยนี่เป็นผู้ที่มีปัญญาสูงมาก เรามาจากบ้านเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ทรงทราบแล้วเป็นธรรมดา นะถ้ามีใครถามว่าเรามาจากไหนเราก็มาจากบ้าน เออ ใช่ไหม ถ้าอยู่ในประเทศเดียวกัน เพราะฉะนั้นทำไม แสดงว่าท่านพูดเป็นธรรมะ พูดเป็นธรรมะแฝงด้วยปัญญา กุมารีน้อยก็พิจารณาแล้วว่าเฮ้เรามาจากไหนนะ ชาติที่แล้ว ก่อนเราจะมาเกิดเป็นมนุษย์นี้ เรามาจากไหน เราทราบไหม กุมารีน้อยไม่ได้มีฌาน แต่มีปัญญาก็ไม่ทราบ ว่ามาจากไหนเลยก็เลยตอบพระพุทธเจ้าว่าไม่ทราบพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้า ก็ตรัสถามอีกละเออเธอไม่ทราบเหรอ เธอไม่ทราบใช่ไหม เออท่านถามย้ำกับอีกว่าเธอไม่ทราบเหรอ ก็เราก็ไม่ทราบอยู่แล้วเนี่ยว่าเรามาจากไหนแต่คำว่าไม่ทราบใช่ไหมนี่ถามย้ำก็ไม่ด้วยปัญญาอีกแล้ว ด้วยปัญญามาลีน้อยนี่พิจารณาอยู่เสมอ เออทราบอยู่เสมอว่ามันต้องเราชีวิตนี่ต้องตาย ชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน ก็เลยทูลต่อพระพุทธเจ้าว่าทราบพระเจ้าข้าเห็นไหม ทราบเมื่อต้องตาย ท่านถามอีกอะถ้าเธอทราบหรือทราบอยู่ไหม ย้ำเข้าไปอีก ถามทราบเรื่องอะไร กุมารน้อยรู้แล้ว รู้จักแล้วก็เลยตอบไปว่าเออไม่ทราบพระเจ้าค่ะ เพราะอะไร เพราะไม่ทราบว่า ความตายนี่จะมาตายเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ <coughs> ตายที่ไหนตายด้วยอะไรตัวในโลกอะไรก็ไม่รู้ เราเกิดขึ้นมามีใครรู้ไหมตั้งแต่เกิดมา เราจะต้องตายอายุเท่านั้นตายด้วยโรคนั้นตายตอนนอนหลับตอนตื่นตอนเดินทางไม่รู้เลย นะอันนี้ไม่ทราบเลย คราวนี้ประชาชนทั้งหลายอ่ะชักจะไม่พอใจเด็กน้อยซะแล้วเด็กแค่เจ็ดขวบเท่านั้นเองอ่ะ มากล้าเล่นลิ้นต่อพระพุทธเจ้าอ่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยเทศน์ตอบว่าโลกนี้มันมืด ผู้รู้แจ้งมีน้อย โลกนี้ก็คือมืดก็คือโลกก็คืออะไรอ่ะ โลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเนี่ยรูปธรรมนามธรรมเนี่ย จิตที่ไม่รู้จัก รูปนามตามความจริงเป็นจิตที่มืด นะ เป็นจิตมืดผู้ที่จะรู้แจ้งความจริงของอนิจจังทุกขังอนัตตามีน้อย กุมารดีร้อยนี่ก็พิจารณาตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าจิตรวมว่ามีสมาธิแล้วไงใช่ไหมเพราะตอนที่ถามตอบเนี่ย จิตเป็นสมาธินิ่งซะแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสสอนอย่างนี้ปุ๊บปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนาเกิดขึ้นเลย นี่อานิสงส์ของการเจริญมรณานุสติ จิตรวม พระพุทธเจ้าเทศอย่างนี้ จิตรู้ขึ้นมาเลยว่าโอ้สังขารนี้มันไม่เที่ยง ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราเรายึดถืออะไรไม่ได้ โดยอาศัยความตายเป็นบาทฐานในการเจริญสมถกรรมฐาน เมื่อพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นปัญญาเกิดรู้ขึ้นมา ก็ได้เห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน พระเจ้าตรัสอันเนี้ยมันเราเป็นลูกของเราแล้ว นะเป็นลูกของเราแล้ว อย่างนี้เป็นต้น <coughs> การเจริญซึ่งความตายอย่างนี้มันก็มีอานิสงส์มาก ทำให้เราจะเข้าใจในชีวิตนะไม่ประมาท แล้วเราก็ รู้สามารถเห็นธรรมได้ไม่ต้องสงสัยว่าการเจริญมรณานุสติกรรมฐานเนี่ยจะได้อุปจารสมาธิเท่านั้น บางทีเขาจะพูดว่าการที่จะเห็นธรรมตั้งแต่ถึงอัปปนาสมาธิเนี่ยไม่ต้องสงสัยหรอกถ้าจิตมันรวมมารู้ขึ้นมาก็เป็นได้แล้วล่ะ เห็นได้เข้าใจได้ ขณะเราฟังธรรมเราพิจารณากาย มันต้องมาพิจารณาสังขารร่างกายคนที่ตายเห็นไหมจิตรวมเข้ามา จะปรุงแต่งว่าเป็นคนนั้นคนนี้จิตปัญญารู้เท่าทันก็สว่างเลย สว่างขึ้น เห็นคนเดินไปไม่ใช่คนมันเข้าใจชัดตรงนี้เองไง ว่าไม่มีสัตว์บุคคล ไม่ใช่สัตว์บุคคล ตัวตนเราเขา ไม่ใช่ สัตว์ก็ไม่ใช่บุคคลก็ไม่ใช่ตัวตนก็ไม่ใช่เราเขาก็ไม่ใช่ เราจะเห็นนะ เห็นไหมมันก็หุ่นยนต์เราจะเข้าใจยังไงเนี่ย <coughs> เอ ไอ หุ่นยนต์มันใช่สัตว์ไหมมีชีวิตอย่างนั้นไหมก็ไม่ใช่ เป็นบุคคลไหมไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนไหม เป็นเราเป็นเขาไหมไม่ใช่อย่างนั้นนะก็รู้อย่างเป็นเครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมาตาม ความสามารถหลักของวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์ ไม่มีตัวไม่มีตนอะไรอย่างนั้นที่แท้จริง นี่เราก็จะรู้ขึ้นมาได้เห็นตัวเราเดินไปก็อย่างนั้นเห็นคนอื่นเดินไปก็ เป็นหุ่นยนต์สรีระยนต์ ร่างกายเนี่ยเป็นสรีระยนต์ที่มันสามารถเดินได้คล่องแคล่วเพราะว่า ระบบสังขารประสาทมันยังดีอยู่ นี่การรู้การเห็นธรรมที่ลึกซึ้งมันก็เห็นได้อย่างเนี้ย ให้เราทำเถอะพิจารณาทุกวันทุกวัน นะ บางทีเราไปแล้วเกิดความยินดีพอใจเรื่องอะไรก็ตามว่าชีวิตไม่แน่นอนเนาะ เออ คนที่เขาสนุกสนานกันอยู่เนี่ยมันก็ต้องตายทั้งนั้นนะ ใช่ไหมธรรมสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะ ไปดูการละเล่นสนุกสนานมานาน แต่วันหนึ่งก็ไม่สนุกสนานแล้ว เมื่อก่อนนี้สนุกสนานก็จะตบรางวัลให้นักร้องนักแสดง งานประจำปีเก้าวันเก้าคืน นะ เป็นอย่าง ลักษณะที่ไปเที่ยวเล่นกันมีบริวารไปถึงคนละห้าร้อยคนนะเชียร์กันสนั่นหวั่นไหว ต่อมาแล้วก็เบื่อหน่าย เห็นว่ามันไร้สาระ ก็สนุกสนานมานานละแต่วันนี้มันไร้สาระ สาระเกินละ ไร้สาระ ทำไมไร้สาระก็ อืม ไม่เห็นจะมีแก่นสารอะไร สนุกสนานแล้วมันก็หมดไป ทุกข์ก็แก้ไม่ได้ เกิดปัญญาขึ้นมาเพราะเห็น คนที่เล่นอยู่ก็ตายเราก็จะต้องตายเหมือนกันในแสวงหาธรรมะที่ไม่ตาย จนท่านก็ได้พบกับพระสัจจีเถระ ได้ฟังธรรมได้เป็นพระโสดาบัน พระมหาโมคคัลลานะได้ฟังธรรมจากพระสารีบุตรก็เป็นพระโสดาบันอีก ท่านปฏิบัติฟังธรรมของพระพุทธเจ้าสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะพระ สารีบุตรเถระ เพียงให้เราพิจารณาชีวิตไม่แน่นอนความตายก็แน่นอนเสมอเสมอ ความโลภความโกรธความหลงที่มัน รุนแรงอะไรนะมันก็จะลดลงไปได้เบาลงไปเลย เป็นอารมณ์กรรมฐานอย่างหนึ่งที่เราต้อง ต้องฝึกกัน ไม่ประมาท ถ้าใจเราสบายแล้วบางทีเราก็รู้ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าเกิดขึ้นตั้งอยู่นิดนึงหายใจออกมาเป็นวิปัสสนาเนี่ย มาถามหลวงปู่ครูบาอินทจักรรักษานะท่านอยู่จังหวัดเออนู่นน่ะ ที่เชียงใหม่นั่นน่ะ วัดน้ำบ่อหลวงสมัยยังไม่ได้บวชนั่นน่ะ เกือบห้าสิบปีห้าสิบปีที่แล้วนะ ทำวิปัสสนาเราก็อยากจะรู้วิปัสสนาท่านบอกลมหายใจเข้าเกิดขึ้น ตั้งอยู่นิดหนึ่งลมหายใจออกก็ดับไป แม่ธรรมะไพเราะ นิดเดียวท่านตอบสั้นๆนะพระอินทจักร สั้นๆเท่านั้นเอง เมื่อจิตเราสงบละเราก็มองอะไรก็เป็นวิปัสสนาได้หายใจเข้าเกิดขึ้นตั้งอยู่หายใจออกก็ตายแล้วเห็นไหมเรามีชีวิตอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ในโลกแต่ว่าเรายึดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดในโลกนี้ แต่ถ้าไม่มีลมไม่เราจะยึดอะไรไม่ได้เลยตายหมดเราจะแบกอะไรมากมายก็ไปไม่ได้ นะในโลกเนี้ย ถึงเราจะที่เราเราจะ เคลื่อนที่สูงสูงกันแล้วก็ไกลด้วยแล้วก็มีอะไรมากมายเข้าของมากมายเหลือเกิน เราก็จะขึ้นไม่ได้ละเราก็จะต้องวางใช่ไหม เราก็ต้องวางเอาให้มันเบาที่สุดที่จะขึ้นภูเขาอะ พอมันขึ้นมันก็เหนื่อยแล้วสังขารเนี่ย อืม มันพาไปธุดงค์นะเอาเอาธุดงค์ไป เอาบริขารไปเยอะๆที่แรกอ่ะเพราะกลัวจะทุกข์กลัวจะยากลำบาก พอเดินธุดงค์ไปอะไรมันก็หนักทั้งนั้นเลยเออมันหนักอะไรเนาะ เมื่อเริ่มเหนื่อยมันก็เริ่มหนัก เออกดนี่มันก็ผ้ามุ้งกดมันก็ยาวเกินไปต้องตัดให้มันสั้นลง อะไรมันหนักผ้ามันหนักเกินไปไหม มองแล้วมันหนักไปทุกอย่างเลย นะค่อยๆลดทอนลงทอนลงทอนลง นะเป็นอย่างนั้นนะ นะเอาไปเอาไปมากไปได้มันหนักยิ่งจะเดินขึ้นภูเขาแล้วมันต้องพูดถึงแล้ว แต่ถ้าเราอยู่ประจำที่อะไรแล้วมันก็เข้ามาอย่างเยอะแยะ คนมนุษย์เราก็เหมือนกันอ่ะมันก็สะสมไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็ต้องพิจารณาว่ามันจะต้องตายนะ เราก็ควรจะต้องวางไว้มันไม่แน่นอนนะชีวิตนี้เอาแจกไปแบ่งไป บางคนมีทรัพย์บ้างก็แบ่งปันกันไปตามสมควร เอาทรัพย์เข้ามาอยู่ในใจแล้วที่จะตามไปมันจะเบาเป็นของเบา ทรัพย์เป็นของหนักในโลกนี้เอาไปไม่ได้ ทรัพย์เป็นของเบาคือบุญเอาไปได้และยิ่งบุญเกิดจาก การถือศีล บุญเกิดขึ้นจากการภาวนานี่ยังมีอานิสงส์มากที่เราเข้ามาภาวนาฟังธรรมเนี่ย ขณะฟังธรรมอาจจะเข้าใจธรรมะสำเร็จ พระโสดาบันก็ได้ ให้ตั้งความหวังไว้สูงๆว่าชาติเนี้ยเราต้องการความว่างต้องการพระนิพพานนะเอาละเราไปถึงเราอาจจะได้พระโสดาบัน การในชาตินี้อาตมาก็อบรมมาหลายปีละ โยมก็ปฏิบัติกันมา คิดว่าทั้งพระทั้งโยมก็ต้องมีอานิสงส์ที่จะศรัทธาขึ้น ความเพียรมากขึ้นตั้งใจมากขึ้นที่จะ ปล่อยวางเพราะไม่ต้องไปห่วงเรื่องสักกายทิฏฐิ ว่าเราทำยากลำบาก ไปเป็นธรรมดา มันนานแล้วสักกายะมันแน่นมันฝังแน่นในใจเราตัวตนอะไรเนี่ย เราก็พิจารณาเรื่อยๆมันไม่ใช่ตัวตน พอมีโลภโกรธหลงขึ้นมันก็มีตัวตนขึ้นบอกเออไม่ใช่ตัวตนของเราไม่เอาไม่เอา นั่นเราต้องตายแล้ว สอนจิตของเราอย่างนี้แหละ มันไม่เที่ยงนะตัวตนอยู่ไหนเนาะ เอาร่างกายนี้เอากระจายออกมาที่มันตายแล้ว มันตายแล้วเอา อาการสามสิบสองออกมาถามนี่มันอะไรเป็นเรามันก็ไม่มี แต่เมื่อ จิตมันร่างกายมารวมกันมันก็บอกเป็นเราเห็นไหมเอาวิชามาเร็วอย่างนี้พอมันยึดมานานทำไปเถอะ เราจับเพียงเอามือซ้ายจับมือขวาเป็นกระดูกเอ๊ะไม่มีเรา ไม่มีเราเนี่ย ไม่มีเราไม่มีของเราเนี่ย เออแตกสลายเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยมันไม่มีเราของเรา ปัญญาก็เกิดขึ้นสักกายทิฏฐิจะถูกทำลายลง ด้วยศีลสมาธิปัญญาเราทำไปไม่ท้อแท้ อดทนเพียรพยายามมันไม่ยากเกินความสามารถของเรานะให้ตั้งใจทุกๆท่านเจริญพร
ครับ หันดมายังดัมคทายาสาธุการังดาดามาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ